สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปูนาสาวลาวคือเก่าเนาะพี่น้องเปิดคลิปมากับอยู่โคกอยู่ป่าเนาะ มาเลี้ยงงัวคือเก่าเนาะพี่น้องเมื่อยแท้มื้อนี้ค่ะงัวของมิตรเลนนำมากระบกเนาะพี่น้องเอ้ยสปูบ่ได้ลงคลิปลายมือเลยเนาะแต่ว่าลืมสปูเลยเนาะพี่น้องสปูต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อเนาะบ่ได้ไปใช้ดอกก็เฮ็ดเวียกคือเก่าเนาะพี่น้องไปเลี้ยงงัว แล้วกาดำนาคือเก่าคือเดิมนั่นเนาะ มื้อนี้หางัวบ่อยู่เนาะพี่น้อง แล่นแต่นำมากระบกเนาะ โพดว่าเนาะพี่น้องเอ้ยเลี้ยงงัวนี่ มากระบกหล่นเลยยามนี่โอ้ยแล่นว่าซั่นเนาะ ดีแต่บ่ปล่อยออกมาแต่คอก อากาศมันนี่อบอ้าวแห้งหลายเนาะ ครึ้มครึ้มคือฝนที่ตกกับบ่ตกจักเทื่อเนาะ งัวก็บ่ค่อยอยู่เนาะมีแต่แล่นนำมากระบกเนาะผู้ พิกัดเหม็นกกมากระบกนะพี่น้อง ล่าสุดนะพี่น้องสาวเตยนางสาวเมื่อย
สบายดี
เป็นได้ความรู้สึก ในการมาเลี้ยงงัวมื้อนี้
อยากรู้สึกอยากเป็นลมแฮงตอนนี้
อยากเป็นลมแห้งพอเป็นเด้อจากสิได้เย็นๆ <laughs> เล่นน้ำมากระบกงัวกันเลยนะพี่น้องไปได้ลูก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  ผูไปอีกแล้วกกนะผู้ ยังมีแต่กกใหญ่ๆเนาะ งัวก็เห็นแต่กระดูกข้างนะพี่น้องเบิ่งไงความมันอึดหยาเนาะนี่
มันลม
นั่น เล่นใส่แต่กกมากระบกเนาะ น่ะ โพดว่างัวเนาะ แท้มันสิแซ่พี่ซ่างบ่ได้อิ่มสำยานะเล่นพยุดเนาะพี่น้องเอ้ย ผู้ไปอีกแล้วผู้ พิกัดเล่นแต่น้ำมากระบกเด้องัวนี่เด้อ เตรียมสิ่งแล้วแล้วบัดนี้ <laughs> สิไหลเป็นขึ้นไปไหลอ้อยเก่าพู้นเนาะ ป้าไว้ในโคกสิเมื่อยสิซื่อเนาะพี่น้องหญ้าก็บ่ค่อยกินเนาะ หากก็มีแฮงน้อยหนึ่งเนาะลมเย็นโวยๆมาพัดมา งัวก็หากะจึงอยู่บนนี้เนาะพูดแล้วไปสิเข้าป่าน่ะอีกแล้วเนาะ เลี้ยงแถวให้นามันบ่อยากอยู่แล้ว หญ้าก็เหี่ยนเนาะหลายคนมาเลี้ยง ต้องเปลี่ยนสถานที่เนาะพี่น้อง แล่นเป็นแล่นนะวันนี้ <laughs> โทนท้องฟ้าก็ครึ้มครึ้มครึ้มคือฝนสิตกแต่ก็บ่ตกเนาะรอท่าเท่าไรมื้อเลยรอเกิดเนาะพี่น้อง ก็ฝนตกอาจสิแล้วนาไว้อยู่ดอก อันนี้ดำนาก็ดำนาแห้งนาโคลน มาฮอดหญ้าเหียนๆเพิ่นก็เล็มได้งัวเพิ่นมักเล็มหญ้าเหียนๆเนาะ เพราะว่ายอดมันอ่อนเนาะ ป่งใหม่ มันน่าสิหวานเนาะ ทางนั้นก็เป็นป่ายูคาเนาะ โอ้ หลังโอ้ยสิงกัน พิกัดอยู่ไสมื้อนี้ อยู่ไส อยู่ไรอ้อยเก่าพิกัดจักสิไปฮอดหรือบ่เนาะ ต้องมาลุ้นกันเนาะพี่น้องจักงัวมันสิไปหรือบ่ไปเนาะมื้อนี้ก็ได้ กว่าสิไล่ไปได้เนาะ มันคานะมากับต้นมะกะบกนะพี่น้องมีแต่แหว่ใส่มะกะบก นี่แหละต้นมะกะบกเนาะนี่ พากันย่างโซหุ่นโซซิกแพค โซซี่โครงเนาะ เนาะฝนบ่ตก ควันกลุ่มๆเนี่ย ฝนตกลงมาเนาะ ตกหงิๆเนาะ ฝนก็ตกแป๊บเดียวเนาะหนึ่งวินาทีสัมผัสตาคราวหนึ่ง ฝนตกมาก็ได้ บ่ได้แห้งไปซังดอก ก็ตกบ่แห้งเนาะเบิ่งนะ พอขี้ดินหลายที่สุดเนาะนี่ โอ้ ก็หันแห้งแล้งเบิดเนาะ ตกก็ตกบ่ได้แห้งไปซังดอกพอดี อันงิๆแล้วก็แล่นกายพ้นกันเนาะ ครึ้มแบบสิสองสามมื้ออะไรยังบ่มีวี่แววของฝนอยู่นะ สปูก็ขึ้นมาฮอดพี่แล้วพี่บนไรอ้อยเก่าเนาะ หญ้าก็บ่ค่อยมีปานใดอะแต่ก็ใครอยู่บ่อนไร่นาอยู่เนาะใครว่าอยู่ไร่นาอยู่ ทางนี้ก็เป็นนาคน ทางนี้เป็นไร่อ้อยเก่าพูนทางนาพูนเนาะพี่น้องพูนเนาะ สปูสิให้เบิ่งพูเป็นอันหมอกหมอก ฝนตกอันจังหวัดมุกดาหารประมาณนี้เนาะ พุ่นเลยอันสี่โมงพุ่นจะสิได้ไล่งัวกลับคอกกลับแลงเนาะ สปูก็สิไปซนแดดซนฝนอยู่บ่อนเก่าพุ่นเนาะ ตรงนี้แฮ่งงามเนาะ ฝนตกแล้วทางนั้นพุ่นเนาะพี่น้อง ทางนี้มีแต่ลมโวยๆเนาะ สุดท้ายบ่มีฝนตกลงมาเนาะมีแต่ลมโวยๆงัวก็สิ เมือปะผู้เจ้าเลยพู้น ฝนก็บ่ตกมันมีแต่ครึ้มซื่อๆลมพัดหนีเบิดก้อนเมฆก็ได้เนาะพี่น้อง งัวก็มีแต่อยากเมือปะผู้เจ้าเนาะโอ้ยเห็นว่าครึ้มๆจั่งซี้ก็ได้ กลับไปนี่สิบ่มีหยังกินเลย ทวิตอยู่พุ่นลบมาลบมาไปสิเมือทางนี้เนาะพี่น้องผู้ทางเมือเนาะ บ่ไว้ใจเลยงัวนี่ผู้ผู้ โอ้ยเฮ็ดพี่สังอันน่ะ <laughs> บ้าแล้วหนึ่งวันนี้ เด็กเลี้ยงงัวบ้าแล้วหนึ่งเบาลิ้นเพิ่นก็บ่ได้มาเลี้ยงงัวหนึ่งเนาะ เพิ่นให้พ่อเพิ่นมาเลี้ยง โอ้ สิลงฮอดไสเด้ ตอนนี้ก็ไล่งัวกลับไปแล้วพี่น้อง กลับลงเนี่ยตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่สามโมงครึ่งเนาะ เพื่อย่างเพื่อให้งัวกินหญ้าเลาะเมื่อก็ เมื่อฮอดเที่ยงก็พอดีสี่โมงกว่า ข้าวเที่ยงกับข้าวแลงเป็นมื้อเดียวกันเลยเนาะพี่น้อง ตอนตอนไล่เมื่อนี่อาจสิสีซ่าๆเนาะ ตอนนั้นไล่มานี่ปาตู้ แล่นนำบ่ทันเนาะ ยังมาเวต้นมะกะบกอยู่ไหนเนาะ ยามไหลเมื่อเนี่ยเมื่อยากยามมาแล่นมาจนบ่ทันเนาะ โพดว่าสุดเจ้าน้องงัวเนาะ ฮอดเวลาโมงเมื่อแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงตรงเนาะ พากันไล่งัวเมื่อเนาะพี่น้อง คือว่าแหละ ตอนเมื่อเพิ่นก็บ่อยากเมื่อเนาะ แต่ตอนมานี่แล่นบึ้มๆเนาะ พากันเมื่อกันบัดนี้เนาะ สี่โมงนี่แดดยังแฮงเติบเนาะ แดดโพดแดดโพ ขี้ดินก็จนควันกุมๆเนาะ นาทุ่งนี่ก็ยังดำบ่แล้วอยู่ <laughs> ทาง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  อันนี้ก็ฮอดเวลามื้อเลยเนาะ เพื่อฮอดเที่ยงพอดีสี่โมงครึ่งกินข้าวเที่ยงเนาะพี่น้อง เอาล่ะคลิปสปูกะสิขอหยุดไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อฝากพ่อแม่พี่น้องไปกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อสบายดีพี่น้อง